เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก Model Y Juniper มาพร้อมเส้นสายที่ถูกปรับใหม่ให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบปิดทึบที่เรียบง่ายแต่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดที่ถูกออกแบบให้บางเฉียบและคมขึ้น สอดรับกับดีไซน์กันชนหน้าที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อช่วยให้รถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศต่ำลง ซึ่งแน่นอนว่านั่นหมายถึงระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นในการชาร์จหนึ่งครั้ง ขณะเดียวกันไฟท้ายก็ได้รับการออกแบบใหม่ในสไตล์คล้ายกับ Tesla Model สาม Highland แต่เน้นความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากกว่า เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Tesla ยังคงแนวคิดมินิมอลแต่ใน Model Y Juniper ได้เพิ่มความพรีเมียมและความหรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นเกรดสูงขึ้นมีการใช้วัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืน แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่ายกว่าเดิม แต่มีการใส่จอแสดงผลด้านหลังพวงมาลัยที่หลายคนรอคอยมานาน รวมถึงหน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่ได้รับการอัปเกรดความละเอียดและความลื่นไหล การตอบสนองรวดเร็วขึ้นและรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆของ Tesla แบบ โอ ที เอ ได้เต็มรูปแบบ ในส่วนของเบาะนั่ง Juniper มีการปรับปรุงให้รองรับสรีระมากขึ้น เพิ่มความสบายทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนรวมถึงการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะกับการเดินทางระยะไกล นอกจากนี้ยังมาพร้อม ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามใจเพิ่มบรรยากาศที่ล้ำสมัยเหมือนนั่งอยู่ในรถยนต์หรูระดับพรีเมียม มาดูกันที่สมรรถนะ Tesla Model Y Juniper คาดว่าจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นในทุกเวอร์ชัน ทั้งรุ่น Long Range ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และรุ่น Performance ที่มีกำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ สามจุดห้า วินาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่เน้นครอบครัวและการใช้งานอเนกประสงค์ อีกหนึ่งจุดที่ Tesla ให้ความสำคัญคือระบบชาร์จ Juniper รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ทำให้สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ ยี่สิบ นาที และเมื่อรวมกับเครือข่าย Supercharger ที่ขยายไปทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยก็ยิ่งทำให้ Model Y Juniper กลายเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ใช้จริงในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ Tesla Model Y Juniper ยังคงมาพร้อมกับระบบ Autopilot เวอร์ชันใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้น กล้องรอบคันที่คมชัดยิ่งกว่าเดิม พร้อมชิปประมวลผลที่ทรงพลังและในบางตลาดยังมีการเปิดใช้งาน Full Self Driving ที่สามารถขับขี่อัตโนมัติได้ในหลายสถานการณ์จริง แม้จะยังต้องมีผู้ขับคอยควบคุม แต่แน่นอนว่าอนาคตขององค์การขับขี่แบบไร้คนขับกำลังใกล้เข้ามาทุกที นอกจากนี้ Tesla ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัย Model Y Juniper ได้รับการเสริมโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบเตือนการชนรอบทิศทางที่ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่า Tesla คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่า Tesla จะตั้งราคา Model Y Juniper ให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกโดยอาจเริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านบาทในตลาดไทยหลังหักภาษีและสิทธิประโยชน์จากภาครัฐ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Tesla พยายามทำให้ Juniper เป็นรถที่เข้าถึงง่ายสำหรับครอบครัว ด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อกับมือถือได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่า Tesla ยังให้ความสำคัญกับการอัปเดตซอฟต์แวร์ ทำให้รถคันนี้ไม่ล้าสมัยแม้จะใช้งานไปหลายปี